นี่คือตัวคุณ และนี่คือที่สุดของตัวคุณ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับกิจกรรม Tank Academy นะครับ วันนี้เราจะไปลองรถ Tank 300 และ Tank 500 กันนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะพาไปดูก่อนว่า ถ้าเกิดว่าเนี่ยคุณอยากได้รถที่แบบเฮ้ยเป็นตัวคุณสุดๆ SUV พันธุ์แท้ แต่ถ้าเกิดอยากได้ความเป็นที่สุดต้องนี่นะครับแท้ง300 ที่แต่งแล้ว ชุดแต่งนี้มีมูลค่า 400,000 บาท มาดูกันว่าชุดแต่งนี้มีอะไรบ้างครับ เอาง่ายๆนะครับ แทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ ไฟเป็นไฟ daylight วงกลมแล้วนะครับ ฝากระโปรงก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแบบกระจกด้วยนะครับ มีไฟหลังคาด้วย มี hood ด้วยเอาไว้สำหรับลุยออฟโรดของแท้ โป่งล้อก็ตีขึ้นใหม่นะครับเทียบให้ดูนะครับ โป่งล้อ ถ้าเกิดว่าตัว 300 ธรรมดาจะเป็นพลาสติกด้านแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าแต่งแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้รับสีแมงทับ สีเขียวแมงทับมาด้วยนะ กรอบกระจกมองข้างก็เปลี่ยนใหม่ด้วย มาดูด้านหลังกันต่อ แม็กขอบ 20 ยางแบบ terrain นะครับ แล้วนี่บันไดเดินมาแบบนี้ได้นะครับ นี่ปีนขึ้นบนหลังคาได้ด้วย หลังคาด้านบนมี rack ให้แล้วด้วยนะครับ อยู่แบบนี้เลยด้านท้ายนะครับ มีสปอยเลอร์สีดำอยู่ด้านหลังให้ด้วยนะ ที่ครอบฝาท้ายนะครับ ที่ครอบล้ออะไหล่เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยคล้ายๆ Transformer เลย ตัวกล้องจะติดอยู่ด้านนี้นะครับ มันต่างไงกับตัว 300 ธรรมดา นี่ 300 ธรรมดาไม่มีตัวครอบนะครับ ส่วนนี่ตัวกันชนท้ายก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ กันชนท้ายธรรมดาเป็นแบบนี้นะครับ สามารถเหยียบขึ้นไปได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวแต่งแบบนี้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีไฟท้ายอยู่ด้านนี้ด้วยนะครับ มีท่อหลอกอยู่ปลายด้านนี้ด้วย คือนี่คือที่สุดของคุณเลยเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากได้รถที่แบบเป็นตัวคุณจริง ๆ นะ แท้ง300 เลยครับ
ใครที่อยากเห็นตัวจริงนะครับ ก็มาดูได้ที่ Great Wall Motor เอกสหกรุ๊ปโคราชได้เลยนะครับ